ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็วันที่ 21 ครับ แรม 6 ค่ำแล้วพี่น้อง นี่ รถพ่อค้าพุ่มพวงก็มาพอดีครับ กับข้าวใส่บาตรยามมื้อเช้าพี่น้อง นี่คือตลาดสดพุ่มพวงครับ ครูบาเพิ่นก็เตรียมมาย่างบิณฑบาตในชุมชนบ้านสังแปนเฮา นี่คือวัดป่ามงคลธรรมวาสบ้านสังแปนครับ ระยะทางก็เป็นกิโลพุ้นละพี่น้อง ไกลเติบ เพิ่นได้ย่างเดินทางเข้ามาในชุมชนหมู่บ้าน ครับ ประมาณ
บ่ได้ไป เขาสิไปเอาน้ำเขาเกลือได้
พ่อค้าก็มาขาย
ไปแล้ว พอแล้ว พอแล้ว เอาให้กูกินน้ำมาแล้ว
ภาพรวมกับเบิ่งนำกันครับพี่น้อง นี่คือบ้านสังแปน ตำบลแวง อำเภอสว่าง จังหวัดสกลนคร
พอแล้วไป
ช่วงก็ 6 โมงเศษๆ แล้วครับ สิเข้า 7 โมง